แจ้งเตือนหลายสิบจังหวัดเสี่ยงฝนตกหนักวันที่ 18 พฤษภาคม 2567 กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศล่าสุดแจ้งเตือนจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงราย เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ อุทัยธานี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี กรุงเทพ นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม อยุธยา นครนายก ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ชุมพร ระนอง สุราษฎร์ธานี พังงา กระบี่ นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง สตูล สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักวันที่ 18 พฤษภาคม 2567 นี้ กรมอุตุแจ้งเตือนล่าสุดณช่วงค่ำวันที่ 17 พฤษภาคม 67 ครับ